ผมมี ป้าย นะฮะกระดาษที่มีข้อความเต็มไปหมดเลย เห็นไหม มีข้อความเยอะมาก นะ มีทั้งหมดเท่าไหร่6ใบ นะมีทั้งหมด6ใบ6ใบนี้ นะฮะเดี๋ยวผมจะให้คุณไว้แล้วคุณ เลือกให้พอใจเลย1ใบเอาใบไหนก็ได้ แล้วก็เลือกหมายเลขหนึ่งในใบนั้น ขึ้นมานะโดยเขียน ไว้ที่ กระดานไว้บอร์ดอันนี้ อย่าให้ผมรู้
อืม เลือกแผ่นไหนก็ได้
เอาเลยครับ เลือกแผ่นไหนก็ได้ แผ่นไหนก็ได้เบอร์ไหนก็ได้ แต่เมื่อเลือกแล้วเนี่ยก็ให้ เอา อันนี้มาให้ผม
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะครับ โอเคเขียนข้อความเขียนหมายเลขลงไปเลย อันนะ
ค่ะ
ไอ้ที่คุณเลือกเนี่ยนะฮะคือใบนี้หรือเปล่าเอาอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ใช่นะหมายเลขอยู่ในนี้นะนะโอเค
ใช่ค่ะ
นะวางไว้ก่อน หมายเลขที่คุณเลือกมีอยู่ในใบนี้ด้วยเหมือนกันไหม
อืมไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับไม่มีคัดออก มีไหมครับใบนี้
มีค่ะ
มีใช่ไหมมีมารวมไว้กับอันนี้ มีไหมครับใบนี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะเอาออก มีไหมครับใบนี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะใบนี้มีไหม
มีค่ะ
มีนะฮะโอเค
ค่ะ
โอเคเอาละเดี๋ยวผมจะใช้กระแสจิต ดูว่าคุณเขียนหมายเลขอะไรนะ อุ้ย เอาละเห็นแล้ว มีเลข4
มีค่ะ
ใช่ไหมฮะ เลข4 2ตัว
<laughs> ถูกต้องค่ะอาจารย์
โอเค นี่ นะเลข4 2ตัวอันนี้